ตกแรงมากเลยค่ะ มาแบบรอบทิศทางเลยนะคะ ฝนตกน้ำแฉะหมดเลย ดูนะคะ เหมือนน้ำป่าไหลหลากยังไงอย่างนั้นเลยค่ะนี่ โอ้ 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 สุขมาก ดูนะคะ โอ้โห เหมือนน้ำป่าไหลหลากยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ FC ดูนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูนะคะ ความสุขของน้องดาวนะคะ ในวันที่ฝนตกนะคะ น้ำท่วมบ้านเลย ตกแรงมากนะคะ ตอนนี้ ดูนะคะว่าแรงไม่แรงนะคะ ดู โอ้โห น้ำท่วมหน้าบ้านเลยค่ะ ดู ตกแรงมากเลยค่ะ มีความสุขครับ มีความสุขได้เล่นน้ำฝน มีความสุขครับ โอ้โห โอ้ โอ้ เละตุ้มเป๊ะครับ เละตุ้มเป๊ะ สายยางแม่ขาดหมด โอ้โห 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 ความสุขของผมครับ ในวันที่ฝนตกครับ โอ้โห วันนี้ผมได้หยุดพักผ่อนครับ มีความสุขมากเลย ดูนะคะ สภาพ น้ำเจิ่งนองเลยค่ะนี่ น้ำไหลเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าฝนสาด มันไหลเข้ามาเพราะทิศทางลมมันมาไม่อยู่กับที่นะคะ มันมาแบบรอบทิศทางเลยนะคะ ฝนตกน้ำแฉะหมดเลย ดูนะคะ เหมือนน้ำป่าไหลหลากยังไงอย่างนั้นเลยค่ะนี่ โอ้ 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 มีความสุขครับได้เล่นน้ำฝนครับเออหือเออหือ ผมมีความสุขครับผมได้เล่นน้ำฝนครับโอ้โห แหมมีการแอบขโมยสายยางแม่ไปเล่นด้วยนะครับเราก็มัวแต่หลบฝนเนาะทั้งลมทั้งฝนนะคะทั้งฟ้าก็ไม่ได้มาดูนะคะ ก็มองอยู่แต่ไกลๆไม่กล้ามาใกล้น้องดาวเพราะว่า เราอยู่หลังนู้นนะคะเราอยู่หลังนู้น นะอยู่หลังเก่าแล้วทีนี้ฟ้ามันแลบเราก็เลยไม่กล้าออกมานะคะ หมูอ้วนนะคะก็เลยนะคะได้ทีเลยเล่นสายยาง นะคะขาดเป็น2ท่อน3ท่อนเลยมีความสุขมาก ดูนะคะ โอ้โห เหมือนน้ำป่าไหลหลากยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ FC ดูนะคะ โอ้ยิ่งโดนน้ำนะคะ ยิ่งมองไม่เห็นตัวช้างเลยค่ะตัวดำปื๊ดเลย โอ้โหความสุขของผมครับแม่ๆครับวันนี้ผมมีความสุขมากเลยนะคะส่วนบรรดาพ่อๆนะคะไปตัดอ้อยยังไม่กลับนะคะวันนี้ยังไม่กลับ สงสัยติดฝนเหมือนกันค่ะนี่ ฝนตกแรงมากค่ะ FC น้ำท่วมบ้านเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาละเอาละเอาละ ยิมนาสติกครับ โอ้ผมจะไปโอลิมปิกครับ ผมจะไปโอลิมปิกครับ ผมจะไปโอลิมปิกครับแม่ๆครับ ผมจะไปโอลิมปิกครับ โอ้โห มีความสุขมากเลยค่ะดูนะ ได้เล่นน้ำนานๆนะคะจะมีน้ำฝนมาให้เล่นแบบนี้นะคะ โอ้โห โอ้โห ระวังไหลไปกับน้ำนะลูก ดาว ระวังหนูไหลไปกับน้ำนะครับ แมวน้ำเอ้ยแมวน้ำ โอ้โห แมวน้ำครับแมวน้ำ เอ้ยระวังไหลไปกระน้ำเด้อลูก ฝนตกแรงมากเลยค่ะแม่แม่ FC นะคะ โอ้โห โอ้โห สไลเดอร์ครับ โอ้โห ได้เล่นสไลเดอร์ด้วย โอ้โห ไม่ต้องไปไหนไกลครับ เล่นที่บ้านผมเลย โอ้โห โอ้โห ยิมนาสติกระวังขาฉีกเด้อ ระวังขาฉีกนะครับ โอ้โห ผมได้เล่นยิมนาสติกครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับ ระวังลื่นนะครับ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เด็กน้อยตัวอ้วน เออ เล่นสไลเดอร์ดีกว่าไหม มาให้แม่เอาสายยางออกมา มาให้แม่เอาสายยางออกมา โอ้โห หนุกไหม โอ้ โอ้ หนุกไหมครับ หนุกไหมครับ เอาเนี่ยแม่ไปเอา